สวัสดีครับ หาของกินยามเช้าครับผม เอ่อคุณอันคุณอันรายการคุณอันนี่เพิ่นอยากกินก้อยครับก้อยเนื้อ ก็เลยสิหาก้อยให้เพิ่นกิน อ่าก็ฝากท้องไว้ครับ ร้านตำบักหุ่งแถวบ้านนี่แหละครับผม ตอนนี้รถมันหลายอยู่กำลังขับหาวิธีข้ามถนนอยู่ครับ เดี๋ยวครับรอสักครู่สักครู่ครับผม หาแนวกินครับ ให้คุณอันครับผม เพิ่นอยากกินก้อยครับ ผมก็พอกินได้อยู่แต่ว่ากินได้บ่หลาย กินได้อยู่แต่กินได้ไม่เยอะ หาของกินแถวบ้านยามเช้า มาแล้วครับมาแล้วครับ
เดี๋ยวเด้จะดูสีนึงของหัวสั่นของฮาเลย
มาแล้วครับของกินแถวบ้าน อือหือ ปลานิลปิ้ง อือหือมันจะแนวแซ่บๆ ก้อยให้นะ
สุก
เอาเอาก้อยก้อยดิบ
เอ้ย
เอาใส่ข้าวคั่วมันเนี่ยเด้อ ครับมีแต่แนวแซ่บๆครับผม เดี๋ยวซื้ออันนี้ไปให้ลูกสาวกัน จักสองไม้จองไว้แล้ว อืมแต่แนวแซ่บๆ เอาข้าวเหนียวสักยี่สิบบาทนะครับ ไม่ต้องเผ็ดหลายนะครับ ดูกลวิธีการทำครับผมฝากท้องไว้กับเพื่อนนี่แหละครับผมกับข้าวยามเช้า ขออนุญาตนะคะ <laughs> ลง YouTube วิธีทำกับข้าวกับน้ำ คนอีสานเขามักเบิ่งแนวนี้
ซับ ซับเล็กน้อย
แม่น โอ้มื้อวะมื้อวานก่อนเจ้าเฮ็ดให้แซ่บอยู่แต่ว่าขาดข้าวคั่วแหม
ฮะแม่นบ่
แม่นอีหลีบ่มีข้าวคั่วแหมผมอุ้ยเมียว่าเฮ้ย
บ่ ลืมใส่บ่
เออพี่ไม่มีข้าวคั่วแต่มันอร่อยอยู่แต่มันก็มันอร่อยอีกแบบอยู่แต่ว่าต้องมีข้าวคั่วหน่อยมันถึงจะมัน <laughs>
ลืมใส่บ่
ครับผม
ใส่เป็นไรนะ
อ่าพอดีครับยามเช้าครับอย่าขมเยอะเอาพอดีครับผม ผมบ่มักกินขม
ลาบร้านนี้มือยองเลยเด้
โอ้แน่นอนแน่นอนเอาเลยครับแม่นครับ
มันบ่เข้าแหม อันเฮาคน
นี่ครับกลวิธีการทำของร้านนี้ครับเพิ่นเพิ่นมันจังนัวครับ
คนทับที่แหมมัน
คันคนแล้วถ้าพี่มันอยากโคกเคเคเคโคกมันก็มีแต่เสียงซื่อๆ
อืมใส่ถุงยางคนหมอใดก็ใส่ถุงไม้หมอนั่นดอก
ครับผม
บ่ได้ใส่ถุงเก่าจักเทื่อั
คร บ
เออลาบ
นี่ล่ะเพิ่นทำเปลี่ยนถุงใหม่ให้ตลอดครับสะอาดสะอ้าน มาเด้อผู้ใดคนอุดรผ่านมากันบ้านหนองลีหูเด้อครับผม นี่ฮะก้อยเมืองอุดรห้าสิบบาทเด้อครับนี่ โอ้เราขายสุดยอดเลยราคามาตรฐาน ครับผม มาบัดตานี้มาเบิ่งแนวกินทั้งพี่บัดตานี้ ไอ้ตูดไก่นี่ของผมเลือกไว้สองไม้นะครับ
ใช่โอ้แม่นบ่
ผมว่างไว้นี่
แม่เลยสันไม่ได้ถูก
จ้า ให้ลูกสาว ข้าวเหนียวยี่สิบ
งั้นงั้นอันนี้ใช่
ไงรูปรอ เอ้ยยุงกัด แม่มึงก็ว่ากลางมุ้งให้เนาะ
โอ้ยแต่แต่แต่อยากกันยุ่งให้เขาท่าขอย่อคนได้ไหมเนี่ย
พุ่น ถ้าหอดก่อย่อยังดี
แต่อยากกันยุ่งให้มันก็หนีกันน้ำนี่ขาเนาะ
เบิดรอเลยมึง
นี่คนเล็กนะ
เขาซื้อยากันยุ่งกาหัวเสียผมได้มาใส่ข้ามาใส่ให้มันกันหนีนี่เก่า
อืม
คอยซื้อคอยย่อ ข้าให้มันสินอน
ครับ
แกนี่เขาแมันบ่
ปลาดุกตัวอะไรคะ
ครับ แม่แม่เขาผมอะไรยี่สิบบาทอ่า
แม่นแม่นอันนี้ น่าจะยี่สิบเพื่อกัน
อันนี้ยังไม่
สองครับ
น่าจะยี่สิบเพื่อกัน
นี่สองบ่
ครับเอาตูดมันเนี่ยเดี๋ยวผมวางไว้เนี่ยตูดมันแมน
นี่บ่ ยี่สิบสี่สิบเก้าสิบบาท
ตีเอาไหนตีเอาอะไรลูก
นี่ครับหน้าตาแม่ค้าเพิ่นครับ
ตีเอาอะไร อันไหนเนี่ยไม่ซื้อเอาไปกิน
ปลาดุก
น้ำปลาดุก
แล้ว
แล้วก็ส้มตำ ครับไปครับผม ครับผม เนาะ ปลาดุกครับ
เอ๊ะเดี๋ยวเหลือเหลือสิบบาทเอาอย่างน้อยเนาะ
ไม่ต้องทอน
แมน เอากุนเชียงให้ผมสักไม้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาต หยิบกุนเชียงหน่อย เป็นข้าวเหนียวร้อนๆอร่อย
ข้าวถุง
บ่ต้อง จบข่าว ครับผม กลับบ้านแล้วครับอาจารย์เนี่ยได้เนื้ออยู่เนื้อกินย่ำซอยคุณอันแล้วครับ ได้แล้วได้แล้ว กับข้าวเช้าให้คุณอันเพิ่นครับ เพื่อคุณอันรายการคุณอัน ฝากเบิ่งนะครับ รายการน้าเฉื่อยครับผมเฮ็ดใหม่ครับผม ผมทำขึ้นมาสนุกสนุกครับบ่ได้หวังค่าตอบแทนอิหยังกับเขา เฮ็ดอยากอ่าสนุกสนานซื่อๆครับผม ทำเพื่อความสนุกสนาน ความบันเทิงซื่อๆครับ ที่ผม เข้าไปหาคุณอันนี่เข้าไปนี่บ่ได้หวังหยังกับเพิ่นครับ เห็นเพิ่นเฮ็ดคลิปขึ้นมามันตลกขบขันดีผมก็เลยเข้าไปเล่นนำเพิ่นซื่อๆครับผม ครับผม เนี่ยครับบรรยากาศหน้าร้านครับ เมื่อกี้อันมื้อเช้านี่มัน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 ไอ้มันอันนั้น